โอเคสวัสดีครับนี่อยู่กับรายการ Nesserker นะ ก็มาเล่นเกม Elsword นะฮะ กับใครครับ
ครับเพื่อน
กับใครฮะ
ดูดาเมจนะ
อ๋อ โอเคก็เลือกตัวนะมีสามตัวนะ ก็เกม Elsword นี่เกมแนวอะไรวะ เกมแนวตีมอนลงเหมือน dungeon เหมือน Dragon Nest นะฮะ ก็เริ่มเกมก่อน
มันเหมือนไหน
ก็เหมือนนะเอ้ยของมาแป๊บนึงรับก่อน
ไอ้ พาการ
ไม่เหมือนอ่ะ
ดูดิ เกมนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
รับ quest แบบ
แต่พวกเอสเอส เลือกสะอาดสะอาด
กดข้ามไปไม่ดูนะฮะ เก้เมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วก็
ไหว
คุณโจ้อยู่ไหนครับ เฮ้ย อะไรเตือน
สะพานนะ
ให้กูไปไหนเนี่ย
อยู่สะพาน
อยู่สะพานเหรอ โอเคครับ ไหนอะ
ผ่านเมืองเลยนะ
นี่มึงวะเนี่ย
นะ
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้มึงโดดผ่านไปเนี่ย
เดินมาสุดๆเลย
หนีไปนะ เออเนี่ย
เออทางไปเมืองอะไรอะเวสมามั้ง เออ นี่ไงมึงอะอยู่นั่นน่ะ แป๊บนึงผมมี quest ที่ต้องไปด่านนู้นเดี๋ยวไปได้ป่าวะ ไปได้ด้วยเหี้ย
ไปซ้ายกูมั่งไปไม่ได้
แป๊บนึง quest เสร็จสมบูรณ์ เยส quest ไหนวะ quest เรื่องเหรอ ไม่นี่ บอกมี quest เสร็จสมบูรณ์ quest ไหนวะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เอาสะพาน
เวลน้อย เวลน้อย เดี๋ยวนึงมี quest ไปเดี๋ยว ต้องเดินไปตรงนั้นน่ะ แต่แบบเดินไปตรงนั้นแป๊บนึง เก็บวิ่งไปเลย
คุณจะเล่น พี วี พี ว่าลงดัน
ลงดันดีกว่า ให้ท่านผู้ชมเขาดู
ก็แพ้
น่าเบื่อ นี่ไงเพชรอะ โอเคคุยก่อน เก็บ ต้องรับ quest มันด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ยมัน
quest เมืองเก่ายังเอาไม่รอดเลยเมืองนี้แม่งจะมาแล้ว
ไปเยอะๆแบบนี้
อ๋อไม่สามารถรับ quest เกินสิบ
เดี๋ยวนี้
quest ได้เก็บกลับก่อน
는 아름다운
เหี้ยกูมาเดินมาเสียเปล่า เดี๋ยวค่อยทำ quest ก็ได้ เล่นไปก่อน
ลงดันเนี่ย เอาดันไหนดีเฮ้ย
ลง อืม เอามาทางไหนวะเนี่ย อ้าวทางกลับเมืองกูมาผิดทางเหี้ย ทางไหนวะ งงงง เรื่องนี้ ลำมั่ง โอเคครับดังไปเอลเดอร์ โอเคโจอยู่ไหนครับ ไอเฮียโจมึงอยู่ไหน โอเคเฮ้ยสร้างปาร์ตี้เอาด่านนี้เลยนะ ด่านไหนด่านไหน
นั่นไหน
ด่านนี้เลย สร้างปาร์ตี้แล้วสองคน
นู่น
ระดับยากมากฮะ กดร่วมปาร์ตี้เลย
เลเวลไม่ตรงตามเงื่อนไข
อ่ะเข้าใหม่
เย่
โอเคพร้อมครับ
ไอ้ยะชัดชัดเฮ้ย เลเวลไหน
ระดับเหรอ
ว่า เออ
ระดับยากมาก
น่าสงสาร
กลัวกลัว
ไม่แน่อาจจะแพ้ก็เป็นได้
ด่านยิ่งนาน อืม แล้วก็ อืมอืมอืม เล่นเลยครับ
นั่งโหลดอยู่ครับ อืมเดี๋ยวก็ได้ได้
เย้เค เออ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะก็ ผมจะบอกดีครับก็กดซ้ายนะกดซ้ายคือสำหรับอะไรนะ ใครที่เล่นสายนี้นะฮะ กดซ้ายก็จะตีระยะใกล้นะฮะตีระยะใกล้แต่กด X ยิงหนูครับ แรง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  เอ้ยที่กดไม่ทัน กดตัวอะไรเนี่ยกดมั่ว โอ้ใช้ skill เลยเหรอเนี่ย มึงใช้ skill เหรอไอ้สัส เอ้ยเสร็จกูมึง เตะรัวฮะเตะรัวเอ้ยข้างหลังอะไอ้เหี้ย โอ้โอ้
อาจจะคิด
เงินกู อืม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  เตะเลยอีกอะ เย้ ได้ของเงี้ย
นะตรงนี้คุณเคยแหละคุณไม่ไหวเลเวลน้อย
เอ้ยเอ้ย มึงอะตีด้านหน้าไอ้สัสกูตีด้านหลังเอง มึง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  ใช้ skill อย่างเดียวเลยมึงเนี่ย ไปตังกูตังกูตังกู ล่าง ใส่เอาขึ้นมาข้างบนอีก เฮ้ย ยิงว่าว อืม อืม เอ้ย เฮ้ย อืม ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะตีอย่างเดียวโอ้ยยังไม่ตายกันอะ อืม อืม เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเงิน จัดไปครับตัวเนี้ยเฮ้ย ใส่ไปใส่ไป เฮ้ย quest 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 โกรธเลยเหรอ ต่อต่อต่อ ข้างล่างอ่ะ เฮ้ยน้ำยาตัวเล็ก อืม อืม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 ใส่ใส่ใส่ตันดิตันตันเอียตัน อืม อืมอืม เฮ้ย ใส่แม่งใส่แม่งใส่ ใส่ไปเลย อืม ตีบวกตีบวกตีบวก ก็มีตีไม่โดนเลยวะ ทำไมชอบตีเลยวะ อืม เอ้ยไม่ตีได้ยิงได้สองทีวะ เย้ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เฮ้ยตัวนั้น drop ของเยอะนี่ว่า ไม่ได้อะมันต้องมันต้องเอาอะตัวนี้ ไอ้เหี้ยใส่ผิดทาง เตะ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  อ่ะพูดถึงไอ้ตัวแบบนี้ซะหน่อยนะฮะก็ไอ้ตัวที่เอ่อ ไอ้ที่มีไอ้อะไรกลมๆรอบๆตัวนี่ก็คือ มันจะแบบตัวพิเศษนะฮะตีแล้วจะ drop ของเยอะ drop เหรียญเป็นทองทองนะแบบเนี้ยนะฮะตัวแบบเนี้ย นะฮะ drop ของเยอะครับ ของดีสุดด้วย อืม อืม เยอะ เฮ้ยวิ่งไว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 วิ่ง วิ่งไวอ่ะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีหนึ่งตัว เก็บของเก็บของ ชาร์จพลังเวทนะฮะเนี่ยนะ ผ่านไปอีกนาน โอ้โหใต้ดินนี่ว่ะ เฮ้ยแล้วข้างล่างคืออะไรวะ โอ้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  ไม่ชอบตีทะลุวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยคิวบิดคิวบิด ไอ้เมื่อกี้ก็คือเป็นกล่องนะฮะเป็นกล่อง drop ของอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ของได้ของได้ของ อืมของดี เจออย่างเงี้ยไอ้พวกนี้เยอะเนี่ย วู้ ไอ้กล่อง เฮ้ยโคโค่นัน นะ อาจจะเป็นกล่องหลอกก็ได้ครับ เฮ้ยเพิ่มพลังโอ้ เฮ้ยเหรียญทองเหรียญทองอืม อืมมึง โดนเข้าให้ ใส่ skill ไปเลย เอ้ย เชี่ยกดผิดเออ โอ้ยทำไมไม่ตายวะ หรือกูยิงผิดด้าน โอเค โอ้ย จะตายแล้ว เย้ กอง เอาอาหารมาให้กู โอ้แม่งไม่ดีเลย เตะใส่ อืม อืม โจโจโจ โล เอฟ เค ไปแล้วมั้งเนี่ย อืม เสยเสยอืม ไปไปไปต่อต่อต่อ แต่ก็เจอบอสแล้ว เฮ้ยกล้องไกลเปล่าเฮ้ย รอดแล้วกู เฮ้ยตัวนี้ มึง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  โอ้ตีว่าวเนี่ยว่ะ ดรอปของเอาไม้กู เยอะได้ของ เอ้าอะไรวะเนี่ย ตีว่าวตีว่าว อืม เฮ้ยของ ของกูเย็ดวิ่งไว หรือเปล่า เฮ้ย นี่คือบอสนะฮะแต่ยังไม่ใช่บอสใหญ่สุดบอสของบอสรองแต่ละด่านนะเล่นระดับยากจะมีบอสให้ หรือเปล่าวะ มีหรือเปล่าด้วยนะ เฮ้ยยายาโกด ไม่ใช่ป่าวะไอ้เหี้ยทำไมหัวโตวะ ฮึมฮึมฮึม เยสหายละ ชาร์จชาร์จชาร์จเวลามาตีบอสเฮ้ยเอี้ย เกือบโดนเกือบโดนหลอยหลอยกูหลอยกูดักตีหัวนี่ว่ะ เย็ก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 อดเลย บอสอยู่ข้างหน้า มานี่สิครับ นี่ใส่ได้นี่ไป ดึงยังว่าบอสอะ ลงแขกลงแขก อืม ใส่ไม่มาก อืมนี่นี่นี่ ไงละมึง อืม สาพลัง ไม่ใช่พลังเวท ไม่ถึงว้าวนานแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเยสเจอแล้วนี่บอลยนต์นะฮะชื่ออะไรวะวอลลี่ อันตรายอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมาละ ตัวเบลเลอร์เลย ลี่ ตีข้างล่างไปก่อนนะข้างบนรอก่อน โอเคเตรียมไปตีบวกได้เลย เฮ้ยอยู่นู่น โน่นนี่ไป มึงมึงเป็นไงล่ะมึง เอ้ยเฮียโดนระเบิดอืม อืมมึงกล้าเล่นกับกูเหรออืม อันนี้ยา skill ใส่อย่างเดียวนะฮะเจบอส รวบรวมให้เพื่อเวลานี้ ใส่ใส่ skill มีอะไรใส่หมดนะ เฮ้ยเฮียโดนเกือบ ใส่เดี๋ยวไม่ยั้งไม่ยั้ง เป็นไงละมึง เย้ เสร็จแล้วครับ ชาร์จนะนี่ก็ชาร์จเวทนะฮะหลังเวทเอ๊ะทำอะไรวะ เออโอเค นี่ใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาทีโอ้โหนานมาก โอเค เกรดเอ เนี่ยของที่เรา drop เนี่ยนะกล่องกล่องเนี่ยนะฮะ คือกล่องเนี่ยนี่แหละ จะ drop กล่อง โอเคเรามาดูกันมี quest เสร็จสมบูรณ์นะฮะ quest อะไรบ้าง อ่า นี่ได้รับ อี พี สามพันแปด มีมีฉายาเปิดใหม่ อะไรวะ อืม quest เสร็จเต็มเลย ได้ของอะไอไอนี่ไอนี่ของมัน ไอเดี๋ยวใส่ก่อนยังไงบ้างวะ เฮียเจ๋งเจ๋งอืมใช้ได้ ชุดนี้แหละแต่ไม่ไม่เข้ากันเลยนี่ดีกว่า ไอของที่มันดำๆนี่นะไม่ต้องสนใจนะมันก็คือเออเป็นของ อันนี้เป็นรองเท้าของเอลซอนนะฮะเราเล่นสายเออนี้ไม่สามารถเล่นได้ก็ สลายทิ้งไปหรือจะทิ้ง item ก็ได้นะสลายไปก่อน ส่วน skill นี่นะ ก็สามารถ อัพ skill ได้นะฮะ skill แรงขึ้นหรือเพิ่ม skill ใหม่เข้ามานะฮะก็เนี่ยนะที่ตรงนี้นะฮะกด K ก็ได้นะที่ถือคลิก เนี่ย skill เนี่ยนะสามารถอัพได้ อัพได้ถึงนี่เลย แล้วก็ขอบอกซะหน่อยนะของเออ เออถ้าเล่นครบถึงเลเวลสิบห้านะฮะก็จะแบบ เปลี่ยนอา <laughs> กูตีน ก็จะเปลี่ยนอาชีพได้นะฮะอาชีพเปลี่ยนได้นะฮะเลเวลสิบห้าโอเค ก็เดี๋ยว นึกถึงอะไรหน่อยไหม ของของประดับนะตีแรงขึ้น ส่วนชุดที่คุณจะได้นะชุดชุดเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นเอ่อแบบนี้นะ เนี่ยชุดแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยแบบคนคนนี้นะคุณเดวิลดักเน็ตเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าใครอยากมาเล่นก็เข้ามาเล่นเยอะๆเลยนะฮะที่เอ่อเว็บอะไรวะ เอล <laughs> มีผัวยัง <laughs> กุนตี เฮีย ก็เล่นได้ที่ เว็บ เอลซอส ดอท เพย์พาร์ค นะ ดอท คอม นะก็เข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะก็สวัสดีครับ เย้